เลย คือเมืองแห่งวิถีชีวิต ที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของรอยยิ้มน่ารักน่ารัก รวมไปถึงวัฒนธรรมอีสานที่น่าค้นหามากมาย ทุกๆ ครั้งที่สองได้เดินทางมาเยือนที่นี่ ก็มักจะได้พบเห็นอะไรใหม่ๆ ให้เก็บเป็นความทรงจำดีๆ กลับไปเสมอค่ะ ก็เพราะที่นี่คือ เมืองเลย เมืองที่ต้องห้ามพลาดจริงๆค่ะ ถ้าพูดถึงเมืองเลยเนี่ย ใครหลาย ๆ คนก็คงจะต้องร้องอ๋อแบบยาวๆแน่นอนค่ะ เพราะที่นี่เนี่ยเขามีที่เที่ยวสุดฮิตอย่างภูกระดึง เชียงคาน และไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนนั่นก็คือ การละเล่นผีตาโขนที่อำเภอด่านซ้ายค่ะ และในครั้งนี้สองก็เลยตัดสินใจมาใช้ชีวิตแบบ slow life ด้วยการมาปั่นจักรยานเที่ยวเล่นที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปปั่นจักรยานกัน เราก็ต้องมาสอบถามเส้นทางจากเจ้าถิ่นกันก่อนค่ะ ที่ชมรมปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพอำเภอด่านซ้าย
เราแบ่งเส้นทางการปั่นจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวเนี่ยออกเป็นหลาย ๆ ระดับนะครับ ตามระยะทางที่ผู้ปั่นสามารถปั่นได้ เส้นทาง Spirit of ด่านซ้าย เส้นทางนี้จะพาไปดูวิถีชุมชน วิถีความเป็นเมืองด่านซ้ายนะครับ ว่าเราจะพบอะไรบ้าง
ได้ข้อมูลเส้นทางการปั่นจักรยานเที่ยวมาเพียบ ซึ่งที่แรกที่เราจะไปก็คือพระธาตุศรีสองรักค่ะ มาปั่นจักรยานเที่ยวที่อำเภอด่านซ้ายทั้งที หากไม่ได้มาสักการะพระธาตุศรีสองรักก็เหมือนมาไม่ถึงนะคะ ซึ่งที่นี่ก็จะมีข้อปฏิบัติเกี่ยวกับองค์พระธาตุศรีสองรัก คือ ไม่ควรนำสิ่งของหรือดอกไม้สีแดงขึ้นบูชา และไม่ควรแต่งกายด้วยชุดสีแดงขึ้นไปนมัสการค่ะ พระธาตุศรีสองรัก เป็นที่เคารพบูชาของทั้งชาวไทยและชาวลาวมานานกว่า สี่ ศตวรรษค่ะ สร้างขึ้นด้วยศิลปะแบบล้านช้างค่ะ หากผู้ใดได้มากราบไหว้พระธาตุศรีสองรัก แล้วขอพรที่เกี่ยวกับความรักและมิตรภาพ ก็จะได้พบกับความสมหวังและสัมพันธภาพที่ยั่งยืนค่ะ ปั่นจักรยานออกจากพระธาตุศรีสองรักไปไม่ไกลนัก เราก็จะเจอวัดเนรมิตวิปัสสนาค่ะ เป็นวัดที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินในตัวเมืองด่านซ้ายค่ะ เสน่ห์ของวัดเนรมิตวิปัสสนาจะอยู่ที่สถาปัตยกรรม ซึ่งแตกต่างจากวัดอื่นๆ ด้วยการสร้างจากศิลาแลงค่ะ โดยภายในอุโบสถของวัดเนรมิตวิปัสสนา ยังได้ประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง ไว้ให้ผู้คนได้กราบสักการะอีกด้วยค่ะ ที่นี่คือวัดโพนชัยค่ะ ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมีพิพิธภัณฑ์ผีตาโขน ที่บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของเมืองด่านซ้ายค่ะนั่นเสียงอะไร ข้างในน่าสนุก เดี๋ยวเรารีบเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
เหนือสุดอีสานคือเมืองด่านซ้าย ภูเขามากมายแฝงไว้ด้วยวัฒนธรรม
พิพิธภัณฑ์ผีตาโขนแห่งนี้ ภายในจะมีการจัดแสดงประวัติความเป็นมาของเมืองด่านซ้าย เทศกาลผีตาโขน และก็ยังมีหน้ากากเปล่าๆ ให้ผู้ที่เยี่ยมชมเช่นสอง ได้ระบายสีทำหน้ากากผีตาโขนขึ้นมาเองอีกด้วย
ผีตาโขนเนี่ยเป็นผีที่แห่ตามพระเวสสันดรเข้าเมืองมาปกปักรักษาชาวบ้าน งานบุญของที่นี่เนี่ยจะมีการแห่ผีตาโขนนะครับ ซึ่งเป็นการละเล่นที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยทีเดียว
หลังจากที่ได้ชื่นชมประวัติความเป็นมาของเมืองด่านซ้ายแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะไปลองทำและชิมอาหารพื้นถิ่นแสนอร่อยของอำเภอด่านซ้ายกันที่ร้านป้าวันค่ะ ป้าวันค่ะวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรกันคะ
เมนูส้มตำน้ำผักสะทอนค่ะวันนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นอาหารท้องถิ่นของอำเภอด่านซ้าย
อ๋อ ท้องถิ่น แซ่บมาก จังหวัดเลย นั้นยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมายที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นความสวยงามของวัดศรีโพชัยแสงพา ซึ่งมีอายุมากกว่า สี่ร้อย ปี และการได้ชื่นชมศิลปะที่วัดโพชัยนาพึง กับการมาศึกษาวิถีชีวิตของชาวเมืองนาแห้ว ผ่านภาพจิตรกรรมฝาผนังของวัดแห่งนี้อีกด้วยค่ะ สองไม่คิดเลยค่ะว่าการได้มาปั่นจักรยานเที่ยวเล่น มาสูดอากาศบริสุทธิ์แบบนี้ ได้มาเที่ยวหลาย ๆ สถานที่เนี่ยจะทำให้สองมีความสุขมาก ๆ เลยค่ะ และถ้ามีโอกาสสองก็อยากให้เพื่อน ๆ เนี่ยมาลองเที่ยวแบบสองดูค่ะ แล้วคุณจะหลงรักเมืองต้องห้ามพลาด มาเลยม่วนไหลฮันแนว และสัปดาห์หน้าสองจะพาไปเที่ยวเมืองต้องห้ามพลาดพลัดที่จังหวัดชัยภูมิสำหรับวันนี้บ๊ายบาย